สวัสดีค่ะ กิ๊กพุธิตาลิมบำรุงนะคะทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะ กิ๊กค่ะรู้จักผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ แล้วจำได้ว่าเมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอยากได้ประกันตัวหนึ่งที่มันสามารถลดหย่อนภาษีได้ ก็เลย search หาข้อมูลใน Google นะคะ แล้วก็เลยศึกษาข้อมูลดูในพันทิปอะค่ะ แล้วก็มาเจอประกันตัวนี้ค่ะกิ๊กรู้สึกว่าประกันตัวนี้มันสามารถลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็ผลตอบแทนเป็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ กิ๊กซื้อประกันออนไลน์ค่ะ 10/1 ค่ะ กิ๊กซื้อมา 5 ปีแล้วค่ะ กิ๊กรู้สึกว่าเนี้ยมันตรงความต้องการของกิ๊กค่ะ มันง่ายสะดวกค่ะ แล้วก็ผลตอบแทนนะคะ เฉลี่ยสูงกว่าเจ้าอื่นด้วยค่ะ กิ๊กนะคะเป็นคนชอบกระจายความเสี่ยงค่ะ แต่ก่อนเนี่ยค่ะก็เคยซื้อกองทุน LTF ค่ะ RMF ค่ะ และล่าสุดซื้อ SSF ค่ะ กิ๊กรู้สึกว่าอยากมีประกันตัวหนึ่งอะค่ะที่มันช่วยลดหย่อนภาษีได้อะค่ะ และกิ๊กรู้สึกว่าประกันชีวิตอะค่ะมันลดหย่อนภาษีได้แล้วใช่ไหมคะ ผลตอบแทนยังดีค่ะ แต่ด้วยว่าค่ะฟิลลิปประกันชีวิตนะคะ อาจจะยังเป็นชื่อไม่รู้จักมากนักอะค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนชื่อมาจากฟินันซ่าประกันชีวิต แต่กิ๊กอะค่ะเคยได้ยินชื่อของหลักทรัพย์ฟิลลิปมาแล้วค่ะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลนะคะทำให้รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็บริษัทนี้มั่นคงค่ะ เงินต้นไม่หาย แล้วก็มีเงินคืนระหว่างสัญญาด้วยค่ะ แต่ว่าในมุมมองนะคะ การลงทุนระยะยาว ก็ดีกว่าฝากสถาบันทางด้านการเงินนะคะ ที่ดอกเบี้ยน้อยกว่า แล้วก็ยังต้องเสียภาษีค่ะ อย่างน้อยค่ะ เราก็มั่นใจว่าเงินของเรายังอยู่พร้อมผลตอบแทนค่ะ